เอฟ ซี ทุกท่าน พี่นัทจะลงเรือไปกับพ่อจันแต่ตอนนี้ขอตัดกล้วยก่อน อาร์ตตอนน้ำแห้งๆบอตัด
ว่าบำพันแจทั้ง ขัด
แล้วมันรั่วบ่เรือเนี่ย
ฮะ
มันรั่วบ่
จักมันรั่วบ่รั่วแล้วมันขี้มันขี้มันบริษาน้ำบ่
เออ เอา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 จับให้แล้วเอาจับ อ่าที่เธอ ไอตอนน้ำแห้งๆบ่ตัดนะพ่อเนาะพ่อได้ปลาหลายบ่ เอา
อย่างอยู่
เรือไปเรือไป <laughs> พ่อจับให้ลืม <laughs> เออหนูนั่งนี้เลยนะแล้วไปเลยเด้อ
หัวมันนะนั่น
นั่งหัวได้นะ
ออกมาเลย
ขึ้นซุกมาเลยเด้อเอาละ
เรียนบ่สุกออกมาแล้วก็เต้นย่อยขึ้นอยู่
อ๋อต้องซุกออกไปก่อนบ่เดี๋ยวเดี๋ยวถอด
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยบ่
ออกมาแล้ว
เอามันแล้วบ่เอาไปหน่อยก็ได้ เอาไปเออ <laughs> ไม่เคยนั่งเรืออะ
กินยาลงมา
เออยันมาแล้วเออ อาด
ยากแต่น้ำถ่ายคลิปถ่ายเกือบอยู่นี่ล่ะ
ฮะ เออยากนั่นแหละโอ้โห ได้นั่งเรือพ่อจัน ป้าดพ่อดีดี <laughs> หนูเสียว เออ มันจะ
มดแดงมดแดงอะไรมดแดงเนี่ยอยู่เลาะมือน่ะ
ฮะ โอ้โหมดแดงมดแดงมดแดง
ปัด ปัดปัดปัดมันลงปัดมันลงมันกัดเจ้าของ
ฮะ ปัดมาลง เออโอเค
นั่งอยู่หันละนั่งอยู่หัวมันนั่นล่ะ
โอเคโอเค นั่งอยู่หัวมัน
คนยังมาหนักแท้
ฮะ
คนยังมาหนักแท้
หนักเหรอโอ้พ่อหนักเนาะ
คิดมึง
โอ้ <laughs> เดี๋ยว
อันผู้นี้ก็เงื่อนเขาเลยขึ้นไว้ผู้ใต้
หมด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  โอ้
ไรหมดน้ำมันกัดเจ้าของนั่น
มันบักหลายขนาดนั้นน้ำ โอ้ไปเอากล้วย ได้ปลาบ่พ่อ
บ่
บ่ได้บ่
บ่ได้หยัง
เดี๋ยวจะให้พี่เพชรเออปลามันหายไปไหนหมดแล้วพ่อเนาะ
มันด่างห่างพอใส่ด่างสิบห้าเส้นพอบ่ได้ใส่ด่างที
เหรอ แล้วพ่อไปวางไว้ตรงไหนมั่งอะ
พูนไว้ทั้งลุ่ม
นู่นนะโอ้โหน้ำ
อยู่นี่ต้นเดียว
เอฟซีเอ้ยอยากจะให้เห็น ปลาที่ทูมันเยอะขนาดนี้เลยพ่อ
มดแดงเออมดดินเด้อมดดิน
เออมดดินมดดินกัดเออเออมดกัด อืมมดดินกัดมดก็จะตามมาเฮ็ดหยัง ปาดนาข้าวบ่เหลือเลยพ่อ
มันบ่เข้าบ่เหลือแล้วมันก็ท่วมปาน
ปาที่โท
พุ่นให้มันยังขึ้นอีกเลยมันขึ้นขึ้นอีกเด้นี่
รู้แล้วว่ามันขึ้นอีกอะพ่อ
เพราะว่ามันขึ้นมันเขามันยังไหลไปให้นั่นยังหมดในหมู่บ้าน
เหรอโอ้ พ่อมันจะไปบ้านหนูไหม
บ่นี่อย่างไรก็ฮอดพูด
ฮะ เออ
น้ำพูดพูด
เนาะ บ่ไปดอกเนาะอืม
น่าใส่
เออมดดินมดดินมดดินเยอะเออมดดิน น่านั่งดีๆ หนักป่ะพ่อ
บ่นะ
บ่หนักเฮ้ยรูปนี้สวยเว้ยดัง
ไอ้เรื่องมัน
<laughs> พายเรือโอ้ยมีผู้บ่าวไปพายเรือครั้งแรกนะพ่อหนูไม่เคยนั่งเรือนะ บ้านหนูว่ายน้ำไม่เป็นหนูเลยย่าน
นี่ก็ท่วมหัวมันแหละ
ฮะ
ท่วมหัวมันแหละ
อย่าอย่าอย่าค่ะนะท่วมหัวเลยเหรอ
ซ้ำอยู่นี่ท่วมหัว
เหรอ
ลงไปอีกเป็นเม็ด
โอ้
ตาเนี่ยไปหัว
โอ้
เป็นมหาห่างหมูพอดีเที่ยง
พายดีๆเด้ว่าบ้านอาจารย์นี่บ่ถึงเนาะว่าแต่นาข้าวบ้านอาจารย์หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วคือทั้งขุมแล้ว
เออทางนู้นก็หมดแล้ว พาด นี่ไอที่อยู่เนี่ยนาข้าวเด้อ เอฟ ซี เด้อ น้ำเนี่ย เห็นแต่ยะตอหญ้าเอ้ยมดดิน เออ โอ้ยหมดเลยพ่อนี่ข้าว อ้าเสียดายเนาะพ่อจันเนาะอุตส่าห์พ่นยา นี่
มันหมดนี่แหละเลย
ผ่าดนข้าว
ลงทุนปีละ
เนาะ
สองสามหมื่นหมดเนาะ
ปีนี้ลงไปกี่หมื่น
แต่ค่าปุ๋ยก็ไปแล้วหาพันหกพัน
โอ้ย
ซื้อปุ๋ย หกเจ็ดถุง
หมดเลย
ขายถุงละพัน
หมดเลย
พันสามพัน
โอ้บ้านอาจารย์มากอดกนี่หมดเลยเนี่ยบ้านอาจารย์นี่
มันตายมันตายเนาะ
ฮะ
ที่ได้กันเก่ามันเห็นว่า
เออ
กันเก่ามันอยู่เสาปูนเห็นว่า
เออเห็นอยู่
กันแต่เก่าแต่น้ำท่วมแต่เก่า
อ๋อ
เพียงนั้น
เพียงนั้นเลยบ่
เพียงกัน
ที่เป็นรอยอ่ะนะ
เป็นร้อยเป็นกันเป็นดำๆนั่น
อ๋อนี่ไง อ๋อมันขึ้นถึงนั้นแต่นี่ยังขึ้นไม่ถึง
ยังมาทันถึง
ยังไม่ทันถึง
น้ำแต่ว่าน้ำเพ่งไปทายไป ทายไปทายไป
ไปมาแล้ว
น้ำขึ้นอีกเมื่อคืน
โอ้ขึ้นอีก
กำลังทงหน้าทงนั้นกำลังหัวสะพานกำลังติดแช่
ใช่ไอหัวสะพานน่ะกำลังข้าวงามหมดแล้วน้ำอ่ะหนูไปดูมาแล้ว
จะน้อยกันลดสะพาน
พ่อดีๆเด้อหนูเสียว
ว่าแต่บ่ติงงแงกงแงก
อืมทีนี้ยังนั่งนิ่งๆ
นั่งบ่หันใจ
นั่งห้ามหายใจเลยสินะไม่งั้นมันจะฟาดได้เดือนเลยเด้อเออ
ตาย
ทิ้งโค้งแล้วโอ้ต้นกล้วยหมดเลย ใช้ที่นี่ข้าวทั้งนั้นเลย ฝั่งนู้นน่ะน้ำท่วมถนนแล้วมั้งพ่อ
ยังมันอยู่ชื่อปุ่นยังน้ำเขาก็เขา
เออ
มันป่วยมองนี้แก่ไปอยู่เที่ยง
อืม มีบอกกล้วยอ่ะ พอมีมันเพิ่งเป็นปี
มีหอมทองในก่อนทั้งหมด
หอมทองแล้วมันจะรอดปะเนี่ยหอม
หอมทองมันบ่ บ่รอดแล้วน้ำท่วมแล้ว
น้ำพันเอาหน่อมันไปไว้ที่พ่อ
นั่นก่อนกับน้อมทอง
เออเอาหน่อไปไว้ปลูก
เอา
บนบก
ตายไปก็แล้วท่านละ
อืม
บ่ได้แจกเขาคือคนดอก
เออเอ้ยคนมันยังปั๊มหัวใจได้เด้
คนยังแจกเขาอยู่ดิ
นี่หมดเลยข้าวพ่อ เออทีโท พ่อบอกนั่งนิ่งๆเด้อห้ามหายใจเด้อ เอฟ ซี เด้อห้ามหายใจกันเด้อหายใจก็ตัวใครตัวมันเด้อ
ใส่ด่างมือนี้ว่าหัน
ฮะ
ใส่ด่างอยู่นี่เป็นนึง
อืมใส่ด่างไว้นี่เหรออืม อืม
มันขึ้นมาเป็น
หนูหนูว่าพ่อไปใส่ฝั่งนู้นดีกว่ามั้งแต่นาเขาเนาะ มันจะได้
ใส่เสื้อก็ได้พอดีใส่หน้าพ่อมันทิ้งพ่วงปวด
เออ หนูเห็นเขาได้ไปเมื่อเช้าบักหลายเด้ฝั่งนู้นอะ
อันไหน
ฝั่งนู้นพุ่นพุ่นพุ่น
เนี่ย
เออคอยบอกกล้ากระดุกกระดิกหรอกเอฟซี
เราใส่อยู่นี้เราใส่ใกล้ๆนี่ถึงทางลงเนี่ย
เอ้ย เหรอ
มันอยากใส่นี่
โอ้เมื่อเมื่อคืนเพชรเขาก็ใส่ไว้แต่ใส่ไว้ปากคลอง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 เขาอ่ะมันจะไม่ได้เฮ็ดยางมันก็ได้แต่พูด
ไม่ได้ยังผู้ใดไปใส่หลอกยังหักหอยไว้อันเขียว
ฮะ พูด อี
เขียวอยู่ทางน้ำ
อีเพชร
เอ ยเมืองว่านเว้ยมันใส่อีหยังได้ซี่ซั่นน่ะ
ย
มันบ่เคยใส่อีหลีตัวนี้
มันว่าเคยใส่มันต้องมาใส่แถวนี้เนาะ
บ่มันบ่ทันนี่ฮอดเวลาใส่ลอกใส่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 มันก็ต้องใส่ปั้นหมองน้ำไหล
เออ เออ อ๋อเออ
ปั้นเฮ็ดบ่ให้มันคงพุ่นละเว้ย
เออมันทำเองด้วยน่ะ
อีหยังไปเฮ็ดผู้อ่องลองไว้พอมียกเบิ่งว่าน
นี่ เอฟ ซี หนูจะให้ดูนี่แนวบ้านหนูเด้บ่ถึง บ่ถึงนะพ่อเนาะ
บ่ถึง
บ่ถึงบ่ถึง
อืมคนละพักอยู่นั่นเห็นบ่
บ่ อืมอืม
ต้นเขามันสูงนั่นมันคนละพักเลย
เพราะว่าบ้านหนูสูง
แล้วก็มีน้ำซ้ำถมดินกันอีก
เออถ้ามันถูกถ้ามันจะขึ้นมันก็แค่ได้ได้ปิ่มปิ่ม
เพราะว่าเมื่อแต่พอ
อืม
เอาสองไร่พอดีแล้ว
อืม
แม่มันหมดถึงหาไร่สี่ไร่นี่
โอ้ย
มันก็บ่จี้ตังเงินบ่จี้ตัง้
แบบ โอ ย
เงินเชื่อเถอะ หมดสี่ไร่ก็อยู่ว่าสองล้าน
เอ้ยอย่าพูด <laughs> เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องดิน <laughs> เดี๋ยวก็รู้ โอ้ นี่เห็นไหม อาดครั้งแรกมีผู้บ่าวพายเรือให้พ่อเป็นไงหนักบ่ ค่อยไม่กล้ากระดุกกระดิกเลยเด้สิ
เขานี้เด้ เขานี้เด้ดิเขานี้เขาอะไรดิ
นี่หนูบ่กล้ากระดุกกระดิกเลยเด้
เรียบดิเขาฟังแล้ว
เออที่เข้าฝั่งเลยสิ เอ้ยค่อยละเสียวเออ มันที่เข้าฝั่งแล้วโอ้ยใจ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 เอ้ยใจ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 เย้ถึงฝั่งแล้วโอ้โหนั่งลุ้นปาทิโทพอพาเข้าตรงนี้เอาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วลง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 
อย่าหยันเบี้ยแล้วลงเบี้ย
เออนี่
หยันดิ
เหรอ ถ้ายันเรือลงลงไปเลยใช่ไหม อืมปลาทิโทมดดินกัด
เทียบ
ฮะ
เทียบ
มัดเลยนะ อืม
มาที่เขา
โอเค
พอที่ยันมันย่างจังว่าพอย่างไปเลี้ยแลนออก
อืมเดี๋ยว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 ลูกมัดก่อน เอามาเดินมาโลด อืม นี่ บนแน่นจะให้ไปไหน ถ้าพอย่างมันก็จะยันออก ขอบคุณค่ะพระอาจารย์สุดหล่อมาเร็ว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 จับไปแล้วโอ้โห พายพาเรือเล่นปาที่ทู แต่มิดหัวได้ เอฟ ซี เด้อ นั่งบ่กล้าหายใจเลยพ่อ <laughs> อ่ะคลิปนี้แค่นี้เด้อ
ตกมาเมื่อเช้าที่เฝ้าไปยามดัง
ปาดกล้วยก่อนเด้อ โอ้
เป็นเรื่องไทยได้น้อยเดียว
ปาดได้น้อยเดียว โอเค
เพราะว่ามัน เฝ้าไปดำยาม
เป็นกำลังใจให้พ่อจันด้วยเด้อ เอฟ ซี เด้อนาเพิ่นล่มแล้วเด้อขอบคุณครับ บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยพ่อจันบายบาย